สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งในรายการนะ Knight Rocker Gamer TV ใช่เฮ้ย วันนี้เราจะมา cast เกม Terraria กัน ซึ่งตอนนี้เสือกเป็นคืน Blood Moon พอดีชิบหายแล้วกู เมา เมา ไม่เข้าไปเลย ไม่เข้าไปเลยไม่ค่อยไปเลยไม่ค่อยไปเลย
นกมา มันมาในไหนเนี่ย
อะไรเรื่อง อ๋อใช่วันนี้เรามีพิธีกร คือผม Knight Rocker กับซุยกะคุ
สวัสดีครับ แกงปั๊มเงินอยู่
เครื่องปั๊มเงินที่ผมสร้างไว้
ปั๊มเงินอย่างเดียวไม่ใช่ปั๊มของด้วย
มันพะยะค่ะ ซุยกะซุยกะเราไปเฮ้ย Jester มาชิบหายแล้วเย้
ประตูหน้าบ้านแย่แล้ว
จะคิดจะระเบิดอะไรเหรอครับ แหม Jester สวัสดี Jester คุง โอเคซ่อมเสร็จเรียบร้อย โอเค เฮ้ย ไอ Specter มาไงฟะเนี่ย มาอีกแล้วเหรอ
ไปกับแดงจี้มั้งหนูท่า
เผาแม่ง ข้าสะใจ สะใจเป็นอย่างยิ่ง มูลกาวโตเยอะแล้วนี่ว่า ยังไม่ครบยังไม่เก็บเรายังไม่เก็บ โอเควันนี้เราจะมาล่าบอสกันนะครับในคืน Blood Moon เนี่ยแหละ
โอ้โอ แป๊บนึงนะ
เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย Jester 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 Jester
นี่ไงกูไปหา
เฮ้ยระเบิด แก็บ แต่ต้นไม้ให้ทั้งนั้นนะ
ขอบคุณ <laughs> ขอพามาเถอะ
ฮะ เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
ไปเข้าล็อก ไปเข้าล็อก
โอเคเดี๋ยวผมจะไปเอาของก่อน ของมาสปาว
สปาบอสใช่ไหมครับ
ครับ เอาเป็นตัวอะไรดี
แน่ใจเหรอครับคืนนี้
เอาเป็นตัวอะไรดี Twin Eye ไหม มันนะ
เก็บตาแค่กี่รอบดีวันนี้ วันนี้เราเก็บตากันแค่4รอบดี
แล้วก็ Mechanical World สองตัวนี้มันแน่ โอเคสุกะไปที่ลานประลองได้
เอาก็เอา
เฮ้ยเดี๋ยวมีคนมาระเบิด Jester ระเบิด
ตัวไหน
ไม่รู้สิ ได้ยินเสียง เวรกรรม
โอ้โหคนหนึ่งเจอหนอน
คืนจะสิ้นสุดลงแล้ว
ตอนนี้บ้านของพวกเรากลายเป็นดังกี้ไปเรียบร้อยแล้ว
Jester เป็นระเบิดตรงไหนฟะ โอเคครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า โอเคสุกะไป เตรียมตัวพบกับความตายหรือยังครับผม
ไม่พร้อม
เริ่มต้นที่ Mechanical World
โอ้โห
มันมาแล้ว เฮ้ยเมาส์เป็นไรฟ้า
หมอเป็นหนู
โอ้เจริญเจริญ เฮ้ย
โอ้โห
กระสุนเพียบเลย อย่าเข้าไปใกล้เดี๋ยว NPC ตาย มาอะไรทางตรงวะเนี่ย กำลืมกินยา
แสดงความยินดีด้วยครับ
ลดอย่างไวเลือด เดี๋ยววอร์ตัวนี้ฆ่ายากมาก เพื่อเอาคือกระหาย
เซิร์ฟแรกก็แบบนี้ครับ
มันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนเอ้า เจ็ด
เอาใครลงไปทำไมก็ได้มา
ผมอยู่ข้างบนจะว่าหรือ
เอาเอ๊ะ เราไม่รู้เรื่องเลย เหลือ30,000
เอาละ Mechanical ใกล้ตายแล้วเราจะทำการคิวมันต่อ อ้าวเมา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 ไม่เมาเมา ครับ อีกพอเดียวอีกพอเดียวไล่ตามไปคิวมันไล่ตามไปคิวมัน
เดียว
วิสัยทัศน์ไกลต้องปืนกลวิสัยทัศน์ใกล้แต่แรงรัวต้องปืนไฟ <laughs> รอมันขึ้นมาซึกะไปรอดักรออยู่ข้างบนก่อนเดี๋ยว โอ้ shit เลือดเหลืออยู่400ดูมันต่อ
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้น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 
โอเค เย้ชนะแล้ว เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย
โอ้โห
บ้านเราโดนระเบิด
นี่แหละความหันษา
<laughs> นั่นลงไปได้ มันกำลังลงไปตายเฮ้ยเพียบเลย
อ่ะหนึ่งเดี๋ยวซ่อมก่อน
เฮ้ยโอ้โหไปเยอะเลย โอเคคือบัตรมูลได้จบไปแล้ว เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ย
เออ
ไม่กลไกเราไปหมดเลย เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห Destroyer โอ้ เฮ้ย ใส่กระจกออกมาจากไหนเยอะเลยฮะ เอาซุยกะมาแปะห้องอันนี้ให้ผมเหรอ กระจกอ่ะ ฮะ
น่าจะนะ
เดี๋ยวต้องขอตัวไป โอเคจุดที่หายไปเราเจอแล้ว แป๊บนึงนะครับ โอเค ไปเยอะเหมือนกัน เฮ้ย น้ำเหลืออะไรเนี่ย นี่มันน้ำเหลือ น้ำงั้นเหรอ
ทำอะไรได้
กำลังทำลายน้ำ ล็อกพวกนี้มันมาจากไหนวะ
แล้วก็นี่มีน้ำท่วมด้วยข้างล่าง มีน้ำอยู่เนี่ย
เฮ้ยน้ำมาจากไหนเนี่ย อ๋อจากข้างบน
ไม่รู้
ลืม
ห้องนี้สินะ ห้องน้ำสินะ เออโอ
จำ บ้านตูซ่อมครั้งใหญ่เลยตาย โอเคเฮ้ยหายไปไหนอันนึงวะ จะครบโทกิทอสหายไปอันนึง
อะไรนะ ฮัลโหล
โทกิทอสหายไปอันนึง
อากิเหรอ ไม่รู้สิไม่ได้เก็บไป ไม่มี
หายไปไหนวะ
หลุดข้าพเจ้ามา ขอขโมยเลขทั้งหมดไปแล้วกัน
ฮะ
เลขกระจกเนี่ย
มาจากไหนวะ งงครับผม
ใช่
ตอนนี้อยู่ในภาพประกันเลย เลยไปตรวจดูกลไก อะไรหายไปบ้าง โอเคยังอยู่ครบ
ไปอยู่ครบ
กลไก
อ๋อ โชว์ให้เขาดูหน่อยสิ
ไปก็โชว์ให้ดู
โชว์ให้คนดู ยังอยู่ครบไหม
นี่ตูต้องทำใหม่เลยเนี่ย เก็บมาเก็บมาอ๋อ ว่ากันนะ obsidian หายไปไหนหมด
ให้ไปเยอะแล้ว
เจ้า Jester ระเบิดทีนี้ไปหมดเลย
เอาของมาคืน
เอามาทำไม
ตอนนี้
เออไปเอามาจากไหน
ไปทำมา
เอาโคตรคูกันหรือ แล้วท่านจะเอามาให้ผมกันผมไปหรอครับ ด้วยก็ทำอีกอันนี้ไหมไอตัว ไอกับดักเนี่ย
น่าสนใจเนี่ย
กำ แป๊บหนึ่งนะครับผม ฮัลโหลสกายยังอยู่ไหม
อยู่
เราจะทำกับดักอันนี้ไหม
เอาไหมล่ะ
เอาวะล่ะ เดี๋ยวผมสอนทำ
ไม่อะไร เองเทคนิคก็รู้อะโอเค ไม้มีไหมเนาะ
โอเค เอาล่ะ เดี๋ยวขอจบคลิปการแคสเพียงเท่านี้นะครับผม
เอาวางไว้ก่อน ดี
สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ